สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะจะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนถึง 15 กันยายน 2566 เป็นการพยากรณ์ดวงล่วงหน้านะคะ เพื่อที่จะเป็นไกด์ไลน์ให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะโอเคอาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้ท่านขอเปิดดวงพลังงานดวงของคนมีคู่ก่อนนะคะว่าตอนนี้ เรื่องราวพลังงานไพ่จะถอดเรื่องราวของท่านออกมาว่ายังไงนะคะคนมีคู่นะคะ ขอพลังงานไพ่ค่ะพลังงานไพ่บอกว่า The World นะคะไพ่ The World บางท่านอาจจะเหมือนกับคุยกับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอยู่นะคะแต่ไพ่ใบนี้ต้องดูที่ไพ่ขยายนะถ้าไพ่ขยายดีก็อาจจะแปลว่าความสุขความสมหวังที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะพลังงานไพ่ใบถัดไปที่จะเข้ามาขยายในเรื่องราวของท่านนะคะ เป็นไพ่ Justice นะคะอาจจะแปลว่าอยู่ในช่วงของการตัดสินใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่นะคะและอาจจะเป็นช่วงของการเดินเรื่องเอกสารอาจจะเป็นเรื่องของถ้าใครคุยกันมานานเนาะอาจจะเป็นเรื่องของการจดทะเบียนสมรสนะเป็นเรื่องเดินเอกสารเพื่อที่จะถ้าเป็นคุยต่างชาตินะ เขารับรองการที่ท่านจะต้อง เป็นคนในประเทศเขาหรือเปล่าก็ได้ถ้าใครอยู่มานานนะแต่ใครเพิ่งที่จะเดินทางอะไรอาจจะเป็นการมีใบรับรองให้ท่านไปอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นคนที่คุยกันมานานอีกเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะชาวราศีเมษอาจจะตัดสินใจเฮ้ยจะไปต่อกับคนนี้ดีหรือว่าจะเลิก มันก็อาจจะเป็นเรื่องเหล่านั้นอยู่ในใจท่านอยู่นะขอพลังงานไพ่อีกค่ะ พลังงานไพ่บอกว่ายังไงอีกนะคะ ไพ่บอกว่า Three of Pentacles นะคะไพ่สามเหรียญเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีว้าวถ้าเป็นงานนี่ก็ดีปังได้เงินได้แบบทรัพย์สินเข้ามาเยอะก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นความรักมันก็แปลความพยายามที่อาจจะต้องเอาชนะใจนะคะคือถ้าเป็นอาจารย์มองได้สองประเด็นอาจจะเป็นตัวท่านหรือตัวเขาก็ได้นะที่พยายามที่จะเอาชนะ ใจเขาถ้าเป็นตัวท่านก็อยากได้ใจเขามาครองอยากได้ครอบครองแหละไม่ว่าจะทั้งใจทั้งตัวแหละมันจะเป็นความพยายามทั้งท่านและเขาอยู่ก็ได้นะคะในแง่ของการที่จะครอบครอง คนรักคนนี้จะต้องเป็นกรรมสิทธิ์ของเราเป็นของเราคนเดียวอะไรประมาณนั้นนะคะเป็นไพ่ชาริออตจริงนะ คนทางไกลเปล่าต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือเปล่าหรือเป็นทหารตำรวจ เป็นวิศวกรเป็นช่างหรือเปล่าหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับรถหรือเป็นชาวกรกฎชาวธาตุน้ำหรือเป็นคนเกิดวันเสาร์คนเกิดราศีตุลชาวธาตุดินก็ได้ทั้งนั้นนะคะที่คุยที่ดีลกันอยู่เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ต้องเอาชนะค่ะเอาชนะเขาไม่ใช่เอาชนะค้าขานกันเอาชนะเพื่อจะได้ครอบครองนะคะขอพลังงานใบสุดท้ายอีกค่ะ นะคะไพ่ขึ้น3ดาบยังเป็นประเด็นอยู่จริงๆค่ะมันคือการที่ กำลังอยู่ในช่วงของการ พยายามที่จะ เขาเรียกปรับความเข้าใจพยายามที่จะแสดง ความรู้สึกที่แท้จริงของตัวตนทั้งของเราและของเขาเนี่ยให้มันกระจ่างอ่ะอาจารย์มองให้มันกระจ่างว่าตกลงแล้วอ่ะ เราเนี่ยยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่าที่อาจารย์พูดนั่นแหละว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็ได้นะหรือว่าจะต้องเอาชนะอีกครั้งว่าจะได้ใจเขามาครองหรือเปล่าแบบนั้นก็ได้ด้วยนะคะ ลองเปรียบเทียบกับ ดวงดาวทางโหราศาสตร์ณตอนนี้นะคะถ้าดาวความรักเนี่ยเราจะมองที่ดาวศุกร์นะคะดาวพระศุกร์แล้วโดยเฉพาะชาวราศีเมษเนี่ย ดาวความรักของท่านเนี่ยก็คือดาวที่อยู่ตรงข้าม กับชาวราศีเมษก็คือราศีตุล ดาวเจ้าเรือนราศีตุลก็คือดาวพระศุกร์นะ ดาวพระศุกร์โคจรตอนนี้อยู่ที่ ราศีกรกฎได้ราชาโชคอาจารย์บอกว่าปังมากนะ เพราะอยู่ภพพันธุมันก็แปลว่าใครก็ตามที่คิดจะไป ถึงมั่นหมายแต่งงานไปถึงครอบครัวของแต่ละฝ่ายก็มีโอกาสสูงเพราะว่าอะไรเพราะพระศุกร์อยู่เรือนของพระจันทร์เป็นคู่ปิ๊ง62ใช่ไหมพระศุกร์กับพระจันทร์เป็นคู่ปิ๊งคู่เสน่หาเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักของท่านน่ะก็ย่อมปังย่อมที่จะมั่นคงถึงแม้ไพ่จะออกมามีปัญหาอยู่บ้างแต่มันก็ต้องผ่านไปได้นะคะต้องผ่านไปได้อย่างแน่นอนอาจารย์มองอย่างนั้นนะต้องมีการที่จะ เหมือนกับพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีขึ้นเลยมีโอกาสได้ครอบครองนะคะ นี่ก็คือสถานการณ์ทีนี้ เราจะมาดูคนคนนั้นก่อน ขอไพ่ชุดนี้นะ คนรักของชาวเมษนะคะคนรักของชาวเมษน่ะตอนนี้ที่ท่านดิวอยู่เนี่ยคนมีคู่นะอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะไม่ค่อยชัดเจนกันอยู่หรือมีปัญหากันอยู่นะว่าตอนนี้เขาคิดยังไงเขาจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นะคะเมื่อกี้เป็นพลังงานที่เป็นประเด็นอยู่นะคะอาจารย์ขอดูคนของชาวเมษ คนของชาวเมษจากไพ่ชุดนี้เลยเขาคิดยังไงกับชาวเมษอยู่เนาะเขาคิดยังไงอยู่ ว้าวไพ่ดีอ่ะดูสิเห็นไหม เขากำลังจะมาง้อท่านอ่ะ เป็นภาพแบบประทับใจนะเป็นภาพ จับมือจับมือแบบกุมมือนะเรียกว่ากุมมือก็แล้วกันเหมือนการถ่ายทอดนะคนกุมมือเนี่ย มันถ่ายทอดพลังงานของความรักความรู้สึกอยากทนุถนอมความรู้สึกที่อบอุ่นใจอ่ะนะนั่นแหละที่เขาจะแสดงกับท่านน่ะนะคะแล้วก็พลังงานไพ่ใบถัดไปค่ะไพ่บอกว่าเนี่ยก็เป็นไพ่ justice อีกแล้ว ก็คือการตัดสินที่จะเลือกท่านนั่นแหละเขาตัดสินใจแล้วอะไรประมาณนี้ขออีกใบ เห็นไหมคะใครที่มีปัญหาอยู่รักเก่า return เห็นไหมถ้าท่านมีปัญหากันก็เหมือนกับหวนกลับไปคิดถึงอดีต ช่วงที่เคยรักกันน่ะช่วงที่แบบเขาเรียกว่าเป็น ช่วงที่มันดีมากๆก็แล้วกันนะคะก็ต้องกลับไปหวนคิดถึงตรงนั้นแล้วก็กลับมาสร้าง passion ของความรักกันใหม่ที่จะ เนี่ยอย่างเงี้ย มันเป็นการสร้างใหม่อีกครั้งเหมือนกับ เอาอดีตน่ะ กลับมา return มา replay กันใหม่ว่าเฮ้ยตอนนั้นเราอะรู้สึกกับคุณยังไงอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะคนเรามันจะย้อนไปนึกถึงช่วงที่ดีๆของกันและกันแล้วทีเนี้ยไอ้ช่วงปัจจุบันที่มีปัญหาเนี่ย มันก็จะถูกแบบ delete ออกไปแล้วเฮ้ยเขายังรักเราอยู่นะไอ้ที่มันมีปัญหากันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้ เขาก็จะกลับมาแบบนี้แล้วก็มารำลึกความ หลังกับคุณที่ช่วงที่หวานหวานสวีทกันมากๆนั่นแหละนะคะอาจารย์ขอพลังงานไพ่อีก2ใบเนี่ยเขายังให้เกียรติคุณอยู่มากเลย ราชินีเหรียญ คุณเป็นผู้หญิงที่มีค่าสำหรับเขามากๆเขายังให้เกียรติและก็ยังไพ่เหรียญคือธาตุดินเป็นไพ่แห่งความมั่นคง เขายังมั่นคงกับคุณ นะคะหรือ ถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือเพศที่3คุณแปลมุมกลับนะอาจารย์ดูทุกเพศนะไม่ใช่ดูให้ผู้หญิงอย่างเดียวนะแปลเข้ากับดวงตัวเองไพ่ใบถัดไปค่ะ ไพ่ราชาดาบอาจารย์แปลอย่างนี้นะว่าเขาเรียกว่าถอดเล็บถอดเขี้ยวงาแล้วคือ ดาบมันหักอ่ะ นะคะดาบมันหักมันก็แปลว่า ความเจ้าชู้อะไรทั้งหลายทั้งปวงแต่ก่อนเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ทีเนี้ยมันจะแปลว่าเขาหยุดอยู่ที่คุณ เขาหยุดอยู่ที่คุณแล้วเขาไม่ไปไหนแล้วนะเขาโอเคแล้วอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือ พลังของความรักที่คนนี้อยากจะบอก อยากจะถ่ายทอดความรู้สึกของเขา ให้คุณได้รับรู้นั่นเองนะคะโอเคอาจารย์ขอไพ่สรุปด้วยไพ่ชุดนี้แหละที่ไพ่ชุดนี้มี passion ที่ดีมากๆนะคะ โอเค ไพ่สรุปสถานการณ์ความรักที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ของชาวเมษกับคนคนนี้ สถานการณ์นะคะ ขอให้พลังงานไพ่เปิดความจริง การให้อภัยไพ่ใบนี้ ให้อภัยแล้วก็เป็นเรื่องของเหตุและผลเป็นไพ่พระสังฆราชความมั่นคงก็ได้การไปถึงผู้ใหญ่ ของแต่ละฝ่ายผู้หลักผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่ายแล้วรับรู้แล้ว ถูกต้องคือดาวพฤหัสมันเป็นดาวจารีตประเพณีดาว เขาเรียกว่าดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยความถูกต้องจริยธรรมขอโทษนะพูดลิ้นพันกันจริยธรรมคุณธรรม ไพ่วันนี้มันจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ดีๆกับท่านนะคะ ต่อไปมีอะไรอีกนะคะ เรื่องราวที่ไพ่สรุปมาว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะขอพลังงานไพ่อีกใบค่ะ ไพ่บอกว่าขอให้มีความสุขแบบ อาจารย์มองไพ่ใบนี้เป็น Page of Cup คล้ายๆไพ่ The Fool เลยนะ เป็นสิ่งที่แบบมันมีความสุขมันหลั่นล้าไพ่แบบนี้เป็นการเสิร์ฟความรักนะคะถือถ้วยน้ำเนี่ย นะคะเสิร์ฟความรักให้ความรู้สึกแบบเติมเต็มให้กันและกัน มันเป็นความสุขจริงๆในเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น ขอพลังงานไพ่อีกสัก2ใบก็แล้วกันนะคะเนี่ยเป็นเรื่องของการเสิร์ฟอยู่เลย นะการเสิร์ฟความรักกันคือถ้าคุณอยู่ไกลกันอันนี้ก็จะแปลว่าข้อความด้วยข้อความการสื่อสารการ contact นะการติดต่อการแบบ วิดีโอคอลก็ได้แบบนั้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแสดงว่ามันมี passion กันมากขึ้นมันมีความรู้สึกที่จะแสดงกระตือรือร้นอ่ะมัน active อ่ะมากขึ้นในการที่จะแสดงความรู้สึกตัวตนถ่ายเทพลังงานให้อีกฝ่ายนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะขอเพิ่มอีก ไพ่ใบนี้ <laughs> อาจารย์ตกใจเลย อาจารย์ต้องดูหลังไพ่นะไพ่ใบนี้เป็นความเจ็บปวดอาจจะเป็นความเจ็บปวดในอดีตที่ คุณกับเขาเคยมีปัญหาต่อกันคนเรามันจะมีเรื่องราวอยู่บ้างแหละชีวิตคงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะอาจารย์ว่า ไม่ว่าจะอยู่กันกี่ปีกี่ชาติมาก็แล้วกันคนเรามันต้องมีเรื่องที่ละหองละแหงเรื่องที่ทำให้เจ็บช้ำน้ำใจกันบ้างเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้น่าจะแปลว่าเรื่องราวในอดีตน่ะนะควรที่จะต้องลบมันออกไปจากใจมากกว่าลุ้นที่หลังไพ่นะฮะหลังไพ่บอกว่ายังไง เนี่ยค่ะหลังไพ่บอกว่า ราชาเหรียญคือความมั่นคงคือความไต่ตองและความคิดแล้วล่ะว่าอย่าไปใส่ใจกับสิ่ง อะไรเล็กๆน้อยๆหรือสิ่งที่มันเคยเป็นประเด็นการให้อภัยกันมากกว่าเห็นไหมไพ่ใบแรก ที่บอกว่า ตำแหน่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตใบที่หนึ่งที่หยิบมาคือพระสังฆราชนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็คือ อะไรก็ตามที่เป็นประเด็น ยกเว้นหรือ เขาเรียกละเว้นกันได้ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปซีเรียสกับมันในเรื่องราวในอดีตให้อภัยกันเริ่มต้นกันใหม่นะคะอาจารย์มองแบบนั้นโอเคเรามาขอดูความรู้สึกของคนคนนี้อีกครั้งจากไพ่ Romance Angel นะที่เขาอยากจะบอกคุณจากไพ่ความรักชุดนี้เป็นชุดอมตะนะอาจารย์ว่ามันสวยอะภาพสวยมาก อาจารย์ชอบนะคะไพ่ชุดนี้นะ Romance Angel ที่เขาอยากจะบอกเนี่ย นะคะอย่าสวมหน้ากากเข้าหากันก็ยังบอกอยู่นะ หรืออาจจะแปลว่าทั้งคุณและเขาจะต้องจริงใจต่อกันเขาก็จะไม่ทำผิดพลาดในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดกับคุณนะคะดูไพ่ขยายค่ะ ไพ่บอกว่าไง very soon เร็วๆเนี้ยเขาจะกลับมา หาคุณแล้วก็ บอกว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ นะคะเร็วๆนี้เขาจะต้องบอกว่าเขาตัดสินใจแล้วที่จะเลือกคุณนะคะ Clearly decide what you want so that it's come to you now นะคะเร็วๆนี้เขาตัดสินใจแล้วเขาเลือกคุณอย่างแน่นอนเขาบอกแล้วนะคะอะไรก็ตามเนี่ยต่อไปเนี่ยเขาจะไม่ทำอีกแล้วนะเขาอาจจะเคยนอกใจ เคยทำให้คุณเสียใจ ต่อไปนี้เรื่องราวเหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้นอีกเลย นี่คือคำพูดของเขาที่ถ่ายทอด ผ่านไพ่และอาจารย์เป็นผู้แปลในการสื่อสารให้ชาวราศีเมษฟังอีกครั้งนะคะก็น่าจะไปคล้องจองกับดวงดาวที่ได้ราชาโชคปัตตนิราชาโชค ใช่ไหมความรักเป็นราชาโชคก็ต้องดีต้องปังอยู่แล้วนะสำหรับเดือนนี้นะโอเคขอดูคนโสดล่ะความรักเป็นราชาโชคดาวพระศุกร์ราชาโชคเนี่ยอยู่ในเรือนดาวพระจันทร์ด้วยเนี่ยเป็นยังไง คนโสดคุณจะมีใครเข้ามาแบบเกิดความแบบประทับใจแล้วชนะใจ ชาวเมษได้ไหมจริงๆชาวเมษก็ไม่ได้ว่าจะรักใครง่ายๆนะอาจารย์ว่า แต่ถ้าได้รักแล้วว้าว แบบหัวปักหัวปั๊ม <laughs> เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะนักรักผู้ยิ่งใหญ่นะดาวพระอังคารเป็นดาวตัวตนของชาวเมษ เวลารักใครก็รู้อยู่แล้วว่าดาวอังคารเป็นคนที่จริงจัง รักทุ่มเทอะไรประมาณนั้นดูคนโสดนะ ว้าว The Empress อาจารย์บอกเลยว่าท่านจะมีความรักดีๆเข้ามาค่ะไพ่ The Empress เนี่ยเป็นไพ่ดาววีนัสหรือเป็นไพ่จักรพรรดินีเป็นไพ่แห่ง ความสุขความสมหวังที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนโสด ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะเจอผู้หญิงที่แบบ สวยจิตใจดีงามเป็นคนที่ค่อนข้าง ผิวขาวนะสะอาดสะอ้านดูแบบ เขาเรียกว่ามีเสน่ห์มากๆอาจารย์มองเลยผู้หญิงคนนี้เขาวางตัวดีนะแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือเพศที่3คุณก็แปลมุมกลับนะคุณจะเจอผู้ชายที่ให้เกียรติผู้หญิง ที่ ยกย่องอะไรประมาณเนี้ยอาจจะมีความจริงใจถึงขั้นจะให้คุณเป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยนะได้นะคะพลังงานไพ่ใบถัดไปคนโสดคุณได้ไพ่อะไรอีก ดีอ่ะดีมากเลยสองถ้วยเห็นไหมคนโสดคุณเจอรักจริงๆขอให้ดวงดาวนำความรักที่เป็นราชาโชคให้คุณจริงๆให้คุณมีความสุขนะชาวเมษนะ ไพ่ใบถัดไปที่คุณจะได้นะคะ ไพ่บอกว่าเนี่ยก้าวข้ามปัญหาได้แล้ว5เหรียญเราอาจจะอดีตเคยเจ็บปวดเคยมีบาดแผลทางใจอะไรก็แล้วแต่เคยน้อยอกน้อยใจเฮ้ยเห็นคนอื่นเขามีความรักแท้ทำไมเราจะมีบ้างไม่ได้เหรอหรือไงบางคนก็คิดน้อยใจนะอาจารย์มองพลังงานเนี่ยหรือบางคนก็เคยอกหักนะก็เลยยังแบบ ถ้ามีเข้ามาแล้วมันจะซ้ำรอยเดิมไหมมันจะทำให้เจ็บปวดไหมก็อาจจะมีความหวาดหวั่นอยู่บ้างนะคะแล้วจะเป็นยังไงรักครั้งใหม่ ลุ้นค่ะเป็นยังไงรักครั้งใหม่ พลังงานเป็นไพ่ธรรมล้านไพ่ใบนี้มันสื่อถึง การประคับประคองการ balance การที่เขาเนี่ยจะต้องแบบปรับสมดุลตัวเขาเข้ากับคุณละจะไม่มีการที่แบบ ขิงก็ราคาก็แรงแต่นี่มันคือการยอมกันได้ก็ยอม เพราะฉะนั้นคนเข้ามาจะเหมือนกับ เป็นคนที่มีน้ำใจอาจารย์บอกเลยนะไพ่ธรรมล้านคือเทพีสายรุ้ง นะเทพีสายรุ้งหรือตามชื่อตำนานเทพีแอลิส เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาจะต้องแบบดีและอาจเป็นไปได้จะเป็นคนทางไกล อาจจะคนละจังหวัดหรือคนละประเทศกับท่านเป็นชาวต่างชาติก็ได้ด้วยนะคะหรือคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคน วันศุกร์วันอังคารนะคะวันพฤหัสหรือเป็นราศีธนูก็ได้นะคะ ที่มองเห็นนะคะหรือเป็นชาวธาตุน้ำอย่างนี้ก็มีโอกาสเป็นอย่างนั้น ขอพลังงานอีกใบค่ะสำหรับ คนโสดราชินีถ้วยคุณจะได้รับเกียรติได้รับการยกย่องนะ ว่า เอ้ย กล้าเปิดละตัวคุณนี่แหละ เป็นสิ่งที่ผมจะเปิดแล้วล่ะว่าคุณเป็นคนรักของผม คืออาจารย์มองไพ่เนี่ยเข้ามาแบบ เร็วแล้วก็สามารถเปิดตัวได้เลยรักใหม่ๆ ในเดือนนี้ของชาวเมษนะใครที่โสดอยู่ไม่ว่าจะอดีตมีความล้มเหลวแหละแต่ตอนนี้เราไม่มีใครเราโสดเราก็จะเจอหรือใครที่ไม่เคยมีรักเลยก็ได้ก็อยากจะมีอยากที่จะมีเหมือนคนอื่นเขามี นะคะเดือนนี้คุณก็จะมีแบบนั้นแหละโอเคอาจารย์ขอเพิ่ม ให้ชาว ราศีเมษ คนโสดเอาชุดไหนดีเอาชุดนี้ก่อนกันแล้วกันเนาะ ขอไพ่สรุปให้ คนโสดชาวราศีเมษนะ คุณได้ไพ่อะไร anxiety นะ anxiety อย่าวิตกกังวลไพ่บอกให้คุณนะอย่าวิตกกังวลนะคะขออีกใบ หยินหยางให้ปรับความคิดปรับ mindset ของตัวเองใหม่อะไรประมาณนี้ไพ่บอกงั้นนะขอพลังงานใบสุดท้ายค่ะ ลุ้นค่ะได้ไพ่อะไรว้าวดีมากเลยค่ะเป็นไพ่แห่งความสุข ไพ่บอกว่า Door the Door to personal นะคะ healing and happiness ไพ่แห่งความสุขความสมหวัง ประตูใจประตูความรัก ถูกเปิดแล้วค่ะ ประตูความรักเปิดแล้วจริงๆ คุณจะเจอคนที่ถูกใจและคนเนี้ย healing ก็เหมือนกับการดูแลคุณการเอาใจใส่คุณแล้วทำให้คุณมีความสุขจริงๆค่ะ ขอให้คนโสดสมหวังเหมือนที่ไพ่ขึ้น แล้วก็ขอให้คนมีคู่ด้วยค่ะ ทั้งคนมีคู่และคนโสดมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักหรือทุกเรื่องที่ทุกท่านปรารถนานะคะ โชคดีเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมถ้าคลิปถูกใจอาจารย์ขอกำลังใจช่วย Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ